มุทิตาคืออะไรอันนี้สำคัญและยากมาก ตรงที่ว่า อะไรวะเมื่อกี้ยังเล่นกันอยู่เล่นมาด้วยกันมันไปถึงนู่นแล้วไปถึงไปสูงกว่าเรา แถมเขายังไม่ดีกับเราอีก เขาทำไม่ดีกับเราแต่เขาได้ดีกว่าเรา โอ้โหเราจะดีใจหรือเราจะหมั่นไส้ดีวะเนี่ยอารมณ์ตอนเนี้ยจะทำยังไงระหว่างดีใจไปด้วยกับหมั่นไส้ กับน้อยใจตัวเองไปด้วยมันสามอารมณ์มันตีกัน อุ้ยเราไม่ดีหรือเปล่าโอ้เรารู้สึกไม่ดีกับตัวเองเลยวิธีการในสัมมาทิฏฐิในเรื่องที่มันเกิดขึ้น อ๋อ เราเห็นทุกข์แล้ว นี่เป็นสัมมาทิฏฐิเลยเราเห็นทุกข์ที่เกิดขึ้นที่ใจเราละ เห็นอริยสัจสี่กลายเป็นกุศลเลยจากอกุศลเมื่อกี้เนี่ยปุ๊บอุ้ยกุศลเกิด เห็นป่ะแค่พลิกวิธีความคิดน่ะความเข้าใจเนี่ยกลายจากอกุศลกลายเป็นกุศลเลยเห็นทุกข์ที่เกิดที่ใจ ของค่อยแล้ว ทุกข์ได้เกิดแล้วกับค่อย ต้นเหตุแห่งทุกข์คือ ไปยึดมั่น ในตัวเองในตัวเจ้าของเอง ก็จริงๆแล้วมันเกิดมาเกิดแก่เจ็บตายเอาอะไรไปไม่ได้ แต่ที่เราทำนี่มันจะช่วยจิตใจของเราให้ผ่องใส ถ้าไม่ไปนิพพานก็ขอเป็นเทพก็ยังดี <laughs> เอามันก็ได้จริงๆอ่ะ นะดีกว่าไปนรกใช่ไหม <laughs> ดีกว่าไปอยู่ในภวังค์มึนๆมั่วๆงงๆอย่างเงี้ย เอาวะ ทำความดีเพื่อให้ใจบริสุทธิ์ เราทำดีกับเขาเขาไม่ดีกับเราแต่เขาได้ดีกว่าเราก็มุทิตาไปเลยคือยินดีด้วยเด้อ พูดแค่นี้เบาๆยินดีด้วยเด้อสาธุเด้อสาธุนำเด้อ สบายใจ ต่อให้ใจยังไปไม่เต็มร้อย แต่อย่างน้อยก็มาสวรรค์ครึ่งหนึ่งแล้ว ใช่ไหมเราเก็บอารมณ์เก็บการที่ทรมานใจของตนเองแบบนี้เพื่อดีดี คำว่าทรมานใจแบบนี้ก็คือฝืนนั่นแหละนี่แหละปฏิบัติธรรม